สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่ปลูกในสวนนะคะ เริ่มมีลูกแดงนะคะ เท่าที่เห็นเดี๋ยวเราจะเลือกเก็บลูกแดงก่อนนะคะ ลูกแรกค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ยังไม่แดงดี ยังไม่เอานะคะ นี้โอเคแล้วค่ะลูกนี้ ลูกนี้ก็โอเค ลูกนี้ก็โอเคค่ะ นี่ รู้สึกว่าใช้ผ้าปูได้ผลอยู่ค่ะ ก็กันแมลงมากินได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าลูกนี้รู้สึกว่าจะเสร็จทากค่ะ มันมีเมือกอยู่ ถ้าทากกินก็จะสังเกตเห็นว่าเขาทิ้งเมือกไว้นะคะ ก็ให้เขากินต่อไปก็แล้วกัน ลูกนี้ก็โอเค เก็บได้แล้ว มีรอยเจาะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดทิ้งนะคะ ตรงรอยเจาะ ลูกนี้ล่ะ ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วนะ เนี่ย ตรงนู้นมีลูกหนึ่ง นี่ ตรงนี้ เห็นไหม นี่ค่ะ ลูกนี้เราจะเอา นี่ สวยมากเลย ยอดมันนะคะ ต้องคอยเด็ดทิ้งค่ะ มันแย่งปุ๋ย ลูกนี้ล่ะ ลูกนี้ก็ได้ละ เขียวๆอ่ะเต็มเลย ยังไม่สุกนะคะ อีกลูกหนึ่งค่ะ ลูกสุดท้ายของวันนี้ Oj, du kan få en till. Den sista blir nog min också. Så.